ถามแบบนี้ให้คุณผู้ชมตอบแล้วกันแบบนี้ทำได้ด้วยหรือเป็นรถของการทางครับไปจอดเลนขวาสุดเลยแบบที่คุณผู้ชมจะได้เห็นครับ
ค่ะ
หากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน
ค่อยๆซูมออกมาครับค่อยๆซูมออกมารถคันนี้เป็นรถของการทางถูกไหมฮะอ่าเป็นรถของทางราชการและด้านบนก็มีคนโบกธงแดงอยู่ฮะโบกธงแดง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับว่าให้หลีกทางหลีกทางรถจอดอยู่แต่นี่คือเลนขวานะครับและด้านล่างที่เราวงไว้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับเขากำลังนอนหลับอยู่ใต้รถครับ
ค่ะ
อาจจะนอนหลบแดดนะฮะแต่ว่าไปนอนหลับอยู่ตรงนั้นเลนขวาสุดแล้วรถกำลังทำอะไรอยู่จอดอยู่เลนขวาสุดถามว่าถ้ามีการซ่อมไฟหรือว่าซ่อมทางอะไรต่างๆเราก็คงจะพอเข้าใจได้
ค่ะ อืม
ว่าปฏิบัติหน้าที่แต่รถคันนี้เหมือนจอดอยู่เฉยๆนะฮะ
อันตรายมากเลยนะคะ เรื่องนี้หลายคนพูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์
อ่า
แล้วก็ไม่เห็นว่าเจ้าหน้าที่จะออกมาปฏิบัติงานอะไรมาจอดแบบนี้
ครับ
เอ๊ะ มันนอนรออะไรใต้รถคะเนี่ย
นั่นน่ะสิเอาเจ้าของคลิปตั้งคำถามแบบนี้ทำแบบนี้ได้ด้วยหรือเป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่มาจอดรถแล้วนอนหลับอยู่เลนขวาสุดถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครจะรับผิดชอบนี่คำถามนะฮะและที่สำคัญเนี่ยเวลาเขารถเสียหรือว่ารถที่จอดอยู่เลนขวาเนี่ยเขาต้องพยายามเอาเข้าซ้ายนะ
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสำหรับคนใช้รถใช้ถนนแล้วก็ต้องเปิดไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟผ่าหมากด้วยอันนี้ดูเหมือนไม่มีนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณถนนบายพาสขาเข้าเมืองพัทยาครับที่ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองชลบุรีทีมข่าวก็เลยเดินทางไปที่เกิดเหตุเลยนะครับพบว่ามีรถคันหนึ่งจอดอยู่จริงๆด้วยครับแล้วก็มีพนักงานหลายคนกำลังทำงานกันอยู่นี่เขาทำงานกันอยู่ฮะทีมข่าวก็ยังได้เดินทางไปยังแขวงการทางแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีไปพบกับรองผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ
ค่ะ
เพื่อสอบถามว่าเอ๊ะเวลาทำงานอยู่เอารถไปจอดขวางอย่างนี้แล้วคนที่นอนหลับอยู่ใต้รถเนี่ยมันเป็นยังไงมันเหมาะสมไหม ก็ปรากฏว่าท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการก็ให้ข้อมูลมาครับบอกว่าเพิ่งจะทราบเรื่องจากข่าวนี่แหละซึ่งดูคลิปแล้วแม่ท่านเองก็ยอมรับว่าเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมจริงๆครับโดยคนที่ไปนอนอยู่ใต้ท้องรถรวมไปถึงรถที่ไปจอดอยู่ตรงนั้นอันนี้เป็นของผู้รับเหมาทั้งหมดเขาได้มาจอดรอเพื่อทำการซ่อมไฟฟ้าส่องสว่าง แต่ตอนนี้ก็มีการกำชับไปแล้วนะครับว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะว่าคนดูแล้วมันไม่เหมาะสมไปจอดรอแล้วไปนอนรออยู่ตรงนั้นก็อันตรายอันตรายนะครับ